ผมคิดว่าผมมีข้อสงสัยอยู่แค่คนเดียวนะครับ จากที่ว่ากรณีมีหน่วยงานราชการหน่วยงานหนึ่งนะครับ เขาเปิดรับสมัครพนักงานราชการ ซึ่งผ่านการสอบไปแล้วแล้วก็ประกาศผลผู้สอบข้อเขียนแล้วนะครับ ประกาศผลผู้สอบข้อเขียนก็จะต้องผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ของของคะแนนทั้งหมดนะครับพบว่าคนสอบทั้งหมดพันว่าคน แต่คนที่ผ่านข้อเขียนนะครับห้าคน พอผลออกมาเป็นแบบนี้นะครับทำให้ผมมีความสงสัยนะครับ ก็สงสัยมาก่อนหน้านี้เลยว่า เป็นไปได้เหรอ คนตั้งพันว่าคนผ่านข้อเขียน หกสิบเปอร์เซ็นต์แค่ห้าคน ทำให้มีความสงสัยมาจนถึงปัจจุบันนี้ แต่ว่าพอดีว่ามาเห็นโซเชียลหรือว่าเพจเพจหนึ่งนะครับ เป็นเพจที่ดังระดับหนึ่งของจังหวัดเขาก็มาโพสต์ว่ามีคนร้องเรียนว่าผู้ที่สอบผ่านข้อเขียนนั้นเป็นคนที่เคยทำงานอยู่ในองค์กรนั้น ปัจจุบันนี้ ผลคะแนนที่ออกมาครั้งนี้นะครับ ผมก็ไม่ทราบหรอกว่ามันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนหรือว่ามีการจัดฉากสอบขึ้นมา อันนี้คือก็ไม่รู้นะครับ ก็ให้พลังโซเชียลลองก็ลองไปสืบแลกก็แล้วกันนะครับ ว่า คนที่ว่าสอบได้ มีความเกี่ยวข้องหรือว่าเคยทำงานอยู่ในองค์กรองค์กรนั้นหรือไม่ ข้อรองเถอะครับ องค์กรทุกองค์กรอย่าเอาเปรียบประชาชนเลย เขาอุตส่าห์เตรียมตัวสอบสละเวลาในการอ่านหนังสือสอบ เสียเบี้ยในการสมัครสอบ เสียเบี้ยในการเดินทางไปสอบ ทั้งเสียเบี้ยทั้งเสียเวลาแต่สุดท้าย ถ้ามีการจัดฉากสอบขึ้น อย่าจัดฉากดีวะครับ แต่งตั้งไปดีว่า อย่าให้คนอื่นมาเดือดร้อนกับคุณเลย ฝากไว้ให้คิดนะครับ